นี่ผมอยู่คลองถมลพบุรีแล้ว เอาเกจิทุกองค์มา ใครจะบูชา500 บาทนะครับ วันนี้ผมว่าผมจะให้จบงานหลวงพ่อถมวัดอะไรวัดมณี ชลขันธ์นะลพบุรี วัดเชิงท่า มณีชลขันธ์โอเคครับ แต่เมื่อวานฝนตก กระดาษก็จะมีรอยจุดๆเปื้อนๆหน่อยนะ ก็ดูขลังดีนะ อย่าคิดมากนะ เหมือนหลวงปู่แหวน หลวงพ่อแหวน มีรอยจุดๆ โอเคครับ กระดาษเก่าจาก โอเคอย่ามาดู เกจิ อีกองค์หนึ่งครับ ขอให้หลวงปู่ถมคุ้มครองครับ หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ หลวงพ่อแหวน หลวงปู่แหวน หลวงพ่อแหวน หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อรวย หลวง พ่อเงิน แล้วก็หลวงพ่อแสงครับ แต่ สมเด็จโตคุณหมอบูชาไปแล้วนะครับ <laughs> แต่จะบูชาถูกๆได้ใน Lazada Shopee เขียนว่ารูปพระมงคลร้านครูโน๊ตลพบุรี หรือพิมพ์ว่าร้านครูโน๊ตลพบุรีใน Shopee Lazada นะ มีงานปั้นงานวาดพระ <laughs> โอเคครับกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาดูงานกัน ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งรับงานทำงานครับ